ครับ สวัสดีครับ ผมทวีนะครับ มื้อนี้ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามผมมาตลอดนะครับ มื้อนี้ ผมก็สิมากล่าวเล็กๆน้อยๆนะครับคือ ผม ตั้งแต่เฮ็ด YouTube มานะครับผมเข้าร่วม เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2021 นะครับ แล้วก็ล่วงเลยมาเดือนนี้กับตกประมาณ2เดือนกว่าๆนะครับ ก็เดือนเมษา มียอดซับ100นะครับ ก็ บ่ได้ฉลองเทื่อนะครับ <laughs> ก็อยากฉลองกับหมู่เนี่ย <laughs> ถึงว่ามันสิเป็นเพียงน้อยนิดนะครับแต่ว่าก็มีความภาคภูมิใจนะครับเพราะว่า เหตุงานด้านนี้มัน สมกับที่ว่าอย่างใดล่ะลงทุนลงแรงไปนะครับตากแดด ตากฝนนะครับ แล้วก็เมื่อยนะครับแต่ว่าบ่ได้มาเว้าเรื่องว่าเฮาเมื่อยเพราะหยังหยังจังซี่นะครับแต่ว่าหมายถึงว่า เหตุงานไปแล้วมันมีความภูมิใจนะครับ ที่ว่า มีเพื่อนๆ FC หรือว่าบุคคลต่างๆที่เขามารับชมแล้วก็ได้ประโยชน์นะครับ ก็มีความภาคภูมิใจในตรงนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ ยอดซับก็เพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละเล็กนะครับช่องยังพันใหญ่ปานใดนะครับแต่ก็ พยายาม สร้างสรรค์ช่องให้มันมีคุณภาพ นะครับ อันใดที่มีประโยชน์ หลายที่สุด มีคุณค่าที่สุดก็สิบรรจุเข้าไปในคลิปวิดีโอแต่ละคลิปนะครับ เพราะว่าความรู้ต่างๆน่ะ คนที่เข้ามารับชมก็สิได้รับความรู้อย่างเต็มที่นะครับสิได้เอาไปปฏิบัติหรือว่าเอาไป ประกอบอาชีพได้นะครับ ผมก็พยายามนะครับเฮ็ดให้มันมีคุณภาพที่สุดนะครับ ถึงสิเมื่อยปานใดตากแดด ปานใดก็อดทนนะครับเพื่อ FC นะครับ บางที่ก็แสบตานะครับนี่ โดนควันหลายนะครับ แสบตา เมื่อวานนี่ก็ ปั๊ม เผาถ่านนะครับเตาสองเตานี่แหละ โอ้แสบตาขนาดเมื่อวานทึ่งแดดร้อนนะครับเมื่อวานนะครับ ก็มื้อนี้ก็สิมาฉลองแล้วก็มาเปิดเตา <laughs> ที่ว่าเพื่อนๆให้กำลังใจมากนะครับ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับ FC ที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ยังที่บอกนะครับระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนั่นครับผมก็แสบตานะครับ มันแสบโดนควันหลายก็ แสบนะครับ ให้เพื่อนๆก็ระมัดระวังนะครับเนี่ย สำหรับมื้อนี้ก็สิเปิดเตาให้เบิ่งนะครับ เป็นการฉลองนะครับเดือนเมษา100ซับตะไคร้นะครับ <laughs> มื้อหน้าเดี๋ยวผมสิได้มาสอนวิธีการตั้งอันนี้อยู่ครับเนี่ย บ่ต้องได้ซื้อแผ่นนี้นะครับเดี๋ยวมื้อหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวผมสิมาบอกวิธีการ ปั้นดินนะครับ เพราะว่าบ่ต้องไปเปลืองตังซื้อบล็อกนะครับ นะครับ นี่ บางที่กว่าสิสร้างเตาขึ้นมาได้ 2-3 เตานี่หมดบล็อกไปซื้อบล็อกมาเฮ็ดนี่ หลายตังค์อยู่นะครับนี่แต่ว่าผมบ่ได้ซื้อนะครับนี่บล็อกนี่ผมเฮ็ดเอาเองครับใส่ดินเหนียวปั้นนะครับขึ้นมา เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวผมสิมาสอนนะครับ แข็งแรงครับทนทานนะครับบ่ต้องได้ใส่เงินจักบาทนะครับ จะได้เป็นการประหยัด ครับ เวลา ผมเก็บถ่านผมสิบ่เทนะครับผมสิ เก็บอัน ออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าบางที่มันหนักนะครับ เตา แล้วอีกอย่างมันก็ แตกนะครับบางที่ ถ้าเขาเก็บแบบนี้มันก็ดีขึ้นกันครับผมว่ามันดีนะครับบ่ต้องเท ครับเพราะว่า เทมันหลายขั้นตอนผมว่า นะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆที่ เลือกปฏิบัติเอานะครับ เลือกอันใดดีก็ เลือกเอานะครับ แต่สไตล์ผมบ่เทนะครับ ผมสิตั้งเตาไว้แบบนี้ตลอดบ่อยากขยับมันนะครับ กิ่งไปกิ่งมาบางเทื่อก็ พวกขอบนะครับ พังนะครับบุบ บ่อยากแตะต้องมันครับ กิ่งไปกิ่งมา ใหม่เบิดครับ บ่แม่นว่าบ่ใหม่นะครับ บ่เหลือจักชิ้น จักท่อน หยังเนาะฮ้อนวะ เดี๋ยวผมย่านไฟ คือฮ้อนวะ งานเข้าแล้ววะนี่เพื่อนๆมันคือฮ้อนพุงๆวะ โอ้บ่ได้ครับ ตายห่าเลย ผมว่าเตาดับบ่ทันดับเบิดครับนี่ งานเขาเพื่อนๆ ข้างนอกมันเย็นนะครับนี่ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน เดี๋ยว งานเขาแล้ววะ คือฮ้อนวะ ผมจับเบิ่งมันคือเย็นอยู่ นะ โอ้เดี๋ยว โอ้คือฮ้อนขึ้นมาครับวะ โอ้ ยังแดงอยู่เพื่อนๆตายห่าเลย โอ้ดู โอ้เห็นบ่นี่ โอ้ เดี๋ยว ให้เพื่อนๆเบิ่งเทศนี่เลย ข้างนอกเย็นนะเพื่อนๆเบิ่งนู่ ดู เบิ่งนู่เหรอ ครับยังแดงอยู่ โอ้รีบปิดเตากันครับ นะครับเพื่อนๆเบิ้ง เทศนี่ครับนี่เห็นบ่ ไฟแดงครับขึ้นมาเลยครับนี่ เอ๊ะผมก็ว่ามันเย็นแล้วครับนี่ผมก็ ข้างล่างก็เย็นนะครับนี่ ผมเอามือจับเบิ้งเย็นนะครับนี่ แปลกว่ะ เย็นครับนี่เตาผมเย็นครับนี่แต่ว่ามันคือมีไฟวะ ความมั่นใจว่าเตามันปิดแล้วนะครับ ครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็คือสิบ่จบนะครับก็ขอให้เพื่อนๆติดตามคลิป2ต่อนะครับเพราะว่า ผมจะได้มาบอกวิธีการนะครับว่าดำเนินการเฮ็ดแบบใดนะครับวิธีการแก้ปัญหานะครับเฮ็ดแบบใดก็ขอให้เพื่อนๆติดตามชมนะครับ เพราะว่าก็จะได้มาสอนนะครับเป็นเทศที่2เลยนะครับนี่เพราะว่าผมเคยเจอมาแล้วนะครับ ขั้นตอนที่ว่าต้องปิดเตาให้สนิทครับ ให้มันเย็นโตลงแท้ๆครับอย่าให้ไฟมันลุกขึ้นอีกครับนะ ขั้นตอนที่ว่าปิดกันประจำนะใส่บ่ได้ผลนะครับบางครั้งนะครับอันนี้สำหรับบางครั้งนะครับ ผมก็จะได้มาสอนนะครับ ว่าปิดแบบใดอีกนะครับ บางครั้ง ความเชื่อมั่นว่าเฮาปิดสนิทเย็นแล้วนะครับ มันก็บ่ เย็นโตลงนะครับ ไฟก็ลุกขึ้นมาได้นะครับ เห็นบ่มื้อนี้ผมเสียเวลาเลยครับนะ ขอโปรดติดตามคลิป2ตอนจบนะครับ เพราะว่าสิได้มาแก้ปัญหาก็สิได้มาคุยกันครับ เพื่อนๆ ที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนนะครับ